บอกกันว่านี่ละ
มันนี่ละ
นี่นะพื้นบนนี่แล้ว
คนละมั่งออก เออเพิ่นมาก
ต้นไม้กลางไม้บ่เนี่ย
มากมันเห็ดไม้มันหลังน้อยพุ่นน่ะบัดนี้ไง
วันนี้
เฮาวัน
กำลังเป็นโครงสร้างนะครับ
ตะกี้มีอันอยู่เขาไปข้างๆกันน่ะ
ที่วัดผาตากเสื้อ
ที่มีสองสั้นบอก
ไปขึ้นไปกราบไหว้ หลวงพ่อ เจดีย์มันสวยงามเนาะ งามงาม โอ้ พญานาคนี่สวยงามเลย นี่คือผาตากเสื้อเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากเที่ยวมา
จับสันหน้าว่าขึ้น
<laughs>
เงินสลึงวางน้ำมือเต็มครับ
แม่นเบ็ดบ่
เงินสลึง
สวยงามเลยทีเดียว
มาที่ใจ
<laughs>
เกิด
หมาเป็นตาย่านให้ย้ายบ่กัดบ่หมาน่ะ
เข้ามาเถอะค่ะ นอนเอาหัวออก
เออหัวหัวออกมาเพีย
จ้าใส่ใจเอาหัวเข้ามาที่ใส่ใจ
ใส่ใจ
ใส่ใจเอ้ย เอาหัวเข้าไปลูก
ลูกเข้าไปเร็ว
ตื่นได้แล้ว
มาเถอะค่ะเขาไม่ทำอะไรหรอก
ตื่นมารับแขกได้แล้วสายใจ
จ้าใส่ไม้เสียบต้นนี้ได้เลยค่ะเสียบต้นนี้ได้เลยจ้า
ทำบุญ
ใส่ใจใส่ใจ
ค่ะบันไดสวรรค์ค่ะอธิษฐานหันหน้าไปทางโบสถ์นะคะวันนี้วันพระ
ใส่ใจ หาใส่ใจ อืม
หยิบได้เลยนะคะดอกไม้ธูปเทียนค่ะ
ใส่หยิบเลย
ค่ะใส่ไม้เสียบต้นนี้ได้เลยค่ะ
เอาเลยเดี๋ยวถ่ายคลิปวิดีโอให้
หยิบได้เลยจ้ะดอกไม้ธูปเทียน
แต่ระบบนี่ระบบ
อืม เชิญร่วมทำบุญ
จ้าหยิบได้เลยค่ะจะเอาเป็นช่อหรือเป็นพานหยิบได้เลย
เป็นพานก็สวยชอบสวย ภาษาไทย
เทียนดอกไม้
จ้าจะเอาเป็นช่อหรือเป็นพานก็ได้ค่ะหยิบได้เลย สังฆทานก็มีนะจ๊ะ
อนุญาตครับ
ไปเหมือนครูบาอาจารย์ที่ไปเลี้ยงโรงทานนี่ก็จะไปของท่านพอดี
หลวงพ่อ พอถ่ายวิดีโอได้เนาะ ครับผม
ท่านพอดีอยู่ที่ กำแพงเพชรเนี่ยที่ว่าเป็นลูกหลานของหลวงปู่ขาวท่านอาจารย์ไม่ได้รู้จัก ท่านเป็นลูกหลานของหลวงปู่ หลวงปู่ขาวแต่ท่านไปอยู่ที่โน่นท่านจะกลับมาเกิดวันที่เจ็ดที่แปด เดือน เดือนหน้า ครับ เอาละผมขอกราบลาหลวงพี่ครับครับ ดีใจ ครับครับ
ขอถ่ายทำ สวยงาม
เที่ยวผาตากเสื้อ
งามดีเด้อเนาะ
อืมขึ้นขึ้นไปเบิ่ง
ไปกราบไหว้เสร็จ ไปไปดูรีวิวงามๆหลังต่อไปครับพี่น้องโอ้ วัดเพิ่นสวยงามเด้อครับผาตากเสื้อ อะไรก่อนสายใจที่ว่ายังก่อน สายใจออกมาข้างนอกแล้วอ่ะโอ้คนละตัว ใครจะคนละตัวคนตัวนั้น
หาใจใจ มันคนห้อนเนาะ ไปที่บอก
ไปพูดละดังนะพี่นะ
ไปเดินยางให้เด้
นี่ไม่ยากกันก็
มาใส่เกือบค่ะไหม
ไปเกือบเลย
เอาเกือบห้อนอยู่พุ่นเนาะ
สวยงามเลยครับ
เอาไม่แม่อะไร
นี่ ไปคนถวายน้ำครับ
พญาเท้ามัจจุรินทร์นาคราช
มาจิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง รีวิวสวยๆที่วัดเพิ่นได้ เห็นไว้พี่น้องกราบไหว้นะพี่น้องสวยงาม
สีทอง วิลาวัน วิลาวัน
สวยงามเลยทีเดียวครับ
เป็นดีนะเป็นวันโลกเลย
โอ้แดดฮ้อนมื้อนี้เนาะ
ห้อนไปห้อนมา
พอมเบา
อืม ตรงนี้ที่ครับไหว้เมื่อกี้นี่ครับ นี่ หลังสูงใหญ่นี่ก็ จะมาดูหลังนี้
งบสั่งหลายล้าน
ครับใหญ่มากครับ
จาก พระพาน
อื อ
รอนุสรณ์ อันนี้เป็นบานาคอยู่พญานาคอยู่ก็ยัง เสียนเดียว
อันนี้เป็นพญานาคอะไรครับสวย
พญานาคเสียนเดียว
โอ้โห
แต่ว่ามีหาตาหกตา
ใหญ่สวยมากเลยครับ
หกตาตัวเนี่ย
อะไร
เนี่ย หกสี่ตา
สี่ สี่ตา เอาหมวกเจ้าเอาใส่
รอเพิ่มบ่ต้องใส่
อันนี้ขึ้นไม่ได้
อันนี้ไม่ขึ้นให้ดูรีวิวสวยงามเลยสวย
ยังบ่แล้วอืม
ไปได้ขึ้นไปแล้วนะมองมาแล้วเพิ่งขึ้นไปแล้ว
หาก็ กำลังขัดกำลังอย่างอยู่เนี่ย
อืม
ยืนด้วยไกลมันเห็นค่อยเห็นคนน่ะ
อืม
สวยงามเลย
มีพระอยู่ใน
อืมค่ะ
อืม
เอาก็ขึ้นไปแล้วก็เสียฟ้าก็ขึ้นไป
อืม
ย่าน
ต้อง
ไป ขึ้นห้อน
อืม ใช่เอาวิววิวก็พอ
อนุสรณ์ ร้อย
อืม
เก้าปี ราชการ
เป็นว่ามัน
อย่างคนก็ได้ตัว
สวยใหญ่
โอ้เป็นอย่างอันนี้มีแต่คนตกใต้นะฮะ
ใหญ่เลย
มันอยู่วางที่บอก
โอ้โห
อันลอยไปลอยมาตกลงใต้นะ
ร้อย
มันอยู่วางนี่บอก
สอง
ต้นบกฮงเขาก็สดชื่นดีนะ
กำลังก่อสร้างไปเรื่อยๆเนาะเพิ่นก็ได้
อยู่แต่ย่านจังหวัด
นะ เจ้าตากับว่าไทยตั้งนะ
อาคารอนุสรณ์
มันตกอยู่วางนี่บอก
บ่ล่ะ
ฮะตกที่ไหนนะ
ร้อย เก้าปี
จักมันวิวอยู่ไสบุ
โมหงรู้
การ
หงต้นมันเป็นหน่วยรู้นะ
สถาน
โอ
อื้ ม
ว่านักเรียนคน
อันใดล่ะ หึ เดียมมองใดล่ะ
มันบ่มีล้าวนี่แล้ว
มันเลิกกันแล้วบ่มีเฮา
อือหือเอาแว่นตาออกกันเนอะ อือหือ
ที่ต้องมาอยู่ที่ไปที่บ่เป็นตาย้าน
มันต้องทำลูกกรงเนาะ
เนี่ยต้องมีที่จับ
อือหือ
เออ
โอ้
เข้าไปไหน
ผสมขอเบิ่งหน่อยเด้อครับ โอ้โหความสวยงามอลังการครับ
สร้างต่อไปได้ยังจงเหล็กไว้ที่ต่อ ต้นโอ้งามดีเนาะ
บ่มีสีใบเปลี่ยน เหี่ยวสิแห้งเนาะ
โอ้
ต้นหยังก่อน
ต้นหมกฮง
บักฮุงพุ่นนะ
อยู่ไส
พุ่นน่ะต้นนึงน่ะเชื่ออีกน่ะ
พุ่นนี่ พุ่นหน่วยหลายเป็นหลายอยู่ต้นนั้น
อันนั้นหน่วยแค่หน่วยหลายแค่หลายว่าพุ่นน่ะโอ้
อือหือ
พุ่นอีกตาราง
มีมิ่นว่าบักฮงเจ้าคือดีแท้น่ะน่าสั้น เออ แล้วไปแล้วมันสร้างวันแล้วตอนเนี้ย อุ๊ยอุ๊ย
อนุสรณ์
ไปเบิ่งบ่ล่ะ
หนึ่งศูนย์เก้า
อือหือ
ย่างไปก็
โอ้เป็นลงเสียเนาะลงไปศาลาพุ่นน่ะ
สวยงามเลย
มีทางลง ทางทางลงอยู่ทางข้าง
ตรงนี้สวยงาม
ว่ามันขีดยาวไปใส่บุญน่ะพุ่น
อืม
สลาอีก
เอามาเที่ยวเราเด้ก็เลาะเบิ่งตัว
มาเบิ่ง
เบิ่ง
มาเบิ่ง
มาพาพี่น้อง
มามาเบิ่ง
เลาะเบิ่งรีวิวงามๆแต่ว่าแดดร้อนๆครับพี่น้องมึง
ก็ได้ แบบ สองสามปีแล้วประมาณ
ไปไปไปลาว
มันจะบังป่าในจักหน่อยฟังโขง
เมืองลาวบ่เมืองไทยบ่พุ่น
มองบ่เห็นนะครับ
อันนี้แม่น้ำโขงอยู่ไสล่ะ
หืม
นั่นละ
แม่น้ำโขงอยู่ไส
ก็นั่นแหละ
มานี่บ่หัวมานี่บ่
มันไปอย่างนั้น
บ่บ่
อันนั้นเฮือนคนต้นพุ่นพุ่นพุ่น
เออเห็นคนนั่นนั่นสังคม้
โอ โอ้แน่บ่
สังคมมันละเอามาหันละ
เออ
ใกล้ๆไปนั่นละ
เอามาแล้วมาแต่
นำบ่เฮามาและติ
มันโค้งก็อยู่เลาะพ้นไปหั่นละ
ไปนั่นไหม ตะวันไทยมาน่ะ
อืม
ว่าตะก่อน
เลยไปนี่บ่
อืมเท่านั้นรู้คน
เฮามานี่บ่ตา
นะ
เฮามานี่บ่
แล้วก็มาหันแล้วว่ะเข้ามาเข้า
เออก็เลยไปหั่นแล้ว
เออ
มาทางนั้นมาอ้อมให้ มาสังคมสังคมมา
ตรงนี้พื้นสูง จากต้นมะละกอข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ ตอนนี้สูงกว่ายอดมะละกอเลย
คนก็ดัง เฮ็ดจังได
อือหือ
โอ้มีพันหน่วย
พันดกเลยนะครับ
ตัวเนาะ
สวยงามเลยทีเดียวเนาะ พาพี่น้องไปเลาะเบิ่งเรื่อยๆ
ที่เฮา ตากเสียแล้วเราจะไปน้ำ
สบายดี
เออ
มื้อนี้เบิ่งรีวิวสวยๆงามวัด
ย่าน ตายเนี่ยมันรู้แตกแมงพวกนี้
พระตากเสื้อครับ
หน่วยรู้ละ
หลังจากนี้ก็ติดตามไปเบิ่ง
พอดีพอดี รู้ละสามสิบผู้ละบ่ฮงเลยน่ะ
หารีวิวน้ำตก งามๆมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
อืม
โอ้สิได้หลังเจ้าหน่อยยาย
อืม ฮะ เอาไว้นะไปก็ได้เจ็ดสิบเลย
เออ
เจ็ดสิบเมื่อก็ได้เมื่อก็ได้
โอ้มองนี่งามแต่มันแดด นางเอก